สวัสดีฮะอยู่ CHM นะครับวันนี้ วันนี้ก็อยู่กับเจ้ารอกตัวนี้เหมือนเดิม Zillion TW HD นะฮะ อย่างที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนว่าผมไม่ชอบ knob ที่มันยาวเนาะ ผมก็เลยตัดสินใจเมื่อวานตัดสินใจว่าไปซื้อ knob ของ SLP Works ที่เป็นไม้คอกมา สาเหตุที่เราซื้อเป็นไม้คอกเนื่องจากอะไร หนึ่ง ผมไม่ค่อยชอบทรงของ SLP Works เท่าไหร่ ตัวที่เป็นไม้คอกอะเราสามารถมาขัดปรับแต่งมันได้นะฮะให้มันรูปทรงมันเปลี่ยนเป็นแบบที่เราต้องการ สอง พอมันเป็นไม้คอกเนี่ยมันลดความดุดันของเจ้าตัวรอก TWHD ลงไปนะครับ ดังนั้นไม่โอเคครับสำหรับผม ผมก็เลยนี่สีย้อมผ้า เดี๋ยวเราจะมาย้อมมัน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าหลังจากขัดแล้วก็ย้อมสีออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงตั้งไฟพอน้ำเริ่มร้อนนะฮะก็ใส่สีลงไป ใส่เกลือไปสักปลายช้อนนะครับคนนี่นี่คือหลังจากที่เราต้มไปสักพักนะฮะอย่าต้มนานเกินนะเดี๋ยวมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันมันจะละลาย <laughs> เปรียบเทียบระหว่าง อี พี กับเจ้า น็อปที่เราย้อมเอง เกิดใครที่เป็นน้องๆหนูๆนะครับ เด็กๆ ระวังไว้นิดนึงตอนทำนะครับ ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของไฟแล้วก็เรื่องของสีจะติดเสื้อนะครับจะต้องใส่ผ้ากันเปื้อนนิดนึงนะครับ ก็น่าจะถูกใจสาย ดี ไอ วาย นะฮะ ก็ลองไปทำไปลองทำกันดูนะครับ ก็อาจจะได้ไม้คอกสีแดงเนาะไม้คอกสีม่วงสีอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ เพราะ feeling ไม้คอกหลายๆคนน่าจะชอบ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะย้อมสียังไงก็อย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปไปด้วยครับ ขอบคุณครับ